เอานี่ไปคุยคนเดียวก็ได้ดอกกูไม่ห่วงดอกอันเนี้ย
สวัสดีครับพี่น้องช่อง สุพจน์ ชาแนลอินโปแลนด์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ พี่น้อง วันนี้ วันนี้มาเยี่ยมเยียนเพื่อนครับ มาหนองโก๊กพี่น้อง วันนี้เนี่ยครับ เพื่อนเพื่อน บอกว่าลินเบียร์อย่าลินเบียร์ดิ
เขาไม่ให้ลีนให้เห็น
นี่
เขาไม่ให้เห็นของ
นี่ครับ
เออใช่
นะครับ นี่ครับเพื่อนครับทักทายได้ครับ
ดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
เตือนใจจ้า
อยู่หมู่ไหนครับบ้านเพชร
สองบ้านเพชร
บ้านเพชรครับผมนี่ครับบ้านเดียวกันนะสุพจน์ ชาแนลอินโปแลนด์นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับชื่ออะไรครับ
ยาหยีค่ะ
ยาเยครับอยู่ที่ไหนครับ
น้องกบ
หนองโก๊กครับอยู่อยู่บ้านหนองโก๊กครับหนองโก๊กซิตี้ครับแต่ว่าอยู่ในตำบลบ้านเพชรนี่แหละครับพี่น้องห่างจากบ้านเพชรประมาณสี่กิโลห้ากิโลครับพี่น้องอันนี้ครูอุครับเคยออกด้วยกันแล้วคลิปหนึ่งครับนี่ครับครูอุครับ
ไม่ต้องเก๊กสวย
ครับ
เอาก็ขอสวยจังหน่อย
นี่ครับครูอุครูเทศบาลตำบลบ้านเพชรนะครับผมผมจะเรียกได้ผมคุณครูครับ
คุณครู
อันนี้
ครูยิ้มสวยค่ะยิ้มสวย
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้อ๋อยนะครับผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับทำงานอะไรครับ
โอ้ต้องสัมภาษณ์
ขายขายได้นะครับขายได้นะครับไบโอสเปรย์นะครับ
ฝากร้าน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 
ด้วยนะคะไบโอสเปรย์ค่ะใช้แล้ว
ไอ้นุชมาฝากร้านนุชพานิช
ครับผม
ค่ะ
ได้ครับ
สวยทั้งร่างกายแข็งแรงแล้วก็สวยด้วยค่ะ
ติดต่อได้นะครับจากเพื่อนอ๋อย
นุชฝากร้านนุชพานิช
อันนี้อันนี้ครับมาเซอร์ไพรส์คนนี้ครับนี่ครับเจ้าของงานวันเกิดวันนี้นะครับผม นี่ครับวันนี้มาหวัดดีปีใหม่แล้วก็เจ้าของวันเกิดครับผม มาพี่น้องของกินเยอะแยะครับ นี่
ใส่ขวดใช่ไหมพ่อ
อันนี้เพื่อนครูครับเพื่อนครูออกยังฮะ
มาทุกวันนะครับเมื่อวานก็เจอเมื่อวานก็เจอ
นี่เจอครับ
เมื่อวานก็เจอ
ครับ
นุชนุชมานั่งได้ยา
ครับเดี๋ยว ไปดูของกินพี่น้อง
แล้วทันลูกนอน
ของกินมีอะไรครับพี่น้องของกินเยอะๆเลยยำครับ นี่ครับยำปลาหนึ่งครับพี่น้องปลาหนึ่งสูตรสุพจน์ ชาแนลอินโปแลนด์ครับผม
นี่นี่นี่
นะครับอันนี้ลวกจิ้มครับเนื้อครับ
นั่งนี่ก็ได้ไม่เป็นไร
อันนี้แจ่วแจ่วสุดยอดค่ะแจ่ว
นี่แจ่วครับจิ้มแจ่วจิ้มแจ่วปลาหนึ่งจิ้มแจ่วเด้อพี่น้องโอ้ยอร่อย อันนี้แจ่วขมพี่น้องนะอันนี้ ลวกจิ้มอันนี้แกงหน่อไม้ครับ นี่ยำ มามากินด้วยกันเด้อพี่น้อง มาครับพี่น้องวันนี้ Happy Birthday วันเกิด จุดเค้กเป่าเค้ก
มีไฟไหมเนี่ย
ไฟแช็กมีไหมเนี่ย ลูกสองแล้วรถไฟแล้ว
หลวงแล้วอู้
ร้องไม่อู้ โอ้คิดดีๆนะ
เอาดิจุดนี้ได้เหรอ
เออสิก่อน
Happy Birthday เพื่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเนี่ย
เออ
อยากร้องเลยอยากร้อง
จุดเทียน
ยังไม่เคยลอง
นั่นแหละอยากลอง
อ่ะเปิดเพลงเร็ว
ไอ้โพสอย่าแกล้ง
ครับ
เอายังอุ้ยเอาสามพ่อลูกก่อนนะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you
to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
จุ่ม
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับ
Happy ปีนะทิพย์เด้อ
นี่
นิดเดียวจับมือไว้จับมือไว้
ของแรงไหม
ถ่ายรูปกันหน่อยเนี่ยเราถ่ายรูปรวมได้หน่อยไหม
หันหน้ามาหน่อยค่ะดีหันหน้ามาเอาสองคนนี้ไม่เข้าไป
ของมันเกิด
นะครับพี่น้องกินข้าวครับ
อุ้ยหอย
เขาเขาให้กราฟวันที่
แก้วหนึ่งผ่านไป
วันที่สิบเก้าแต่ว่าผมมาขอลาเขาอีกสามเดือน
ยา
เดี๋ยวมาดูเขาให้กับเราวันที่สิบ
อย่าเอาหน้าใส่หนูวางไว้นู่นแก้วใหญ่ๆของเขาน่ะ
โอ้ยโควิดมันกำลังอย่างนี้
อืม
จะได้กลับไหมหรอกลับไงไหม
เขาน่าให้บินแต่เขาจะต้องไปมาตรการฝั่งนู้นจะเป็นยังไง
กักตัวมัน
ไปถึงเร็วหน่อยเนี่ย
คนไปอยู่กับใครนะคน
เนยอ
ที่เดิมไหม
คนไปอยู่กับใคร
อยู่ที่เดิม
ประเทศเดิมเนาะ
ใช่โปแลนด์
คนบ้านเองไม่มีใครด้วย
ไม่มี
อ้าวแล้วใครแนะนำไป
คนหนุ่มมะแดง
ไปรู้จักเขายังไงโคตร
อืม
โขมก็โดนน้ำกู
เอามันไปเรื่องมันยากไปเป็นเชฟนะ
ได้อยู่เลยนะ
เอาได้พี่น้องยกจิ้มยกจิ้มก็
ไหนลูกยออย่า
ครั้งแรก
ขมด้วย
ไม่ขม
อร่อยมาก
เตือน ผมน้อยกว่าแต่เรา
ถ้าชอบกินใบยอหอมมกอ่ะจะอร่อยนี่ก็เหมือนกันแหละน่ากันอืม
ไม่ห่อใส่กรอกห่ออะไรมาให้กินจังหวะ
ใบยอพี่น้อง
กูเพิ่งหายนี่
ใบยอ
ก็ยังว่ะ
กินได้ปันหนึ่ง
ไม่เป็นไรดอก
กูรู้
มันไม่เป็นไรดอก
เตือน
ไม่ใช่มัน
เอามาดิบๆก็ได้เอามาทอดตัวนี้เนาะ
เตือนมึงรู้ป่ะกูกูรู้
ปิดร้านหลายวันแล้วนะ
งั้นกูไปแล้วเวลามึงปิด
นึกว่ากินไม่ได้จริงๆ
กูนอนอยู่ในบ้าน
เออเห็นปิดบ้านด้วย
กูนอนอยู่ในบ้าน
กูก็เลยไม่ไม่ลง
มึงไปทำไมบ้านยายบุญเลย
กูก็ไปหามึงนั่นแหละกูจะไปดูว่ามึงย่างไส้กรอก
โอ้มึงก็ไม่ไปหากูไปหากู
เอากูคิดว่าแต่มึงไม่อยู่บ้านไง ก็เห็นบ้านมึงปิด
ถามข่าวเลยมึงไม่ได้จะมาหา
ก็หลังจากที่โพสมันลงใช่ไหมก็รู้ว่าไม่สบายรู้ว่ารถลงไง
อุ้ยพูด ไอเต่าไอเต่า
ไอ้เต่า
ไอเต่าเออมันไปพอดีกูมาจากโรงพยาบาลพอดีมันอยู่
กินยำ
กูเข้าบ้าน
รสชาติอร่อยไหม
บอกมันอยู่นะวันเนี้ย
ไอเต่าแหละลง
ยำ
หัวมึงมา
ยำตีนไก่
กูขับบ้านพิษเลยเว้ยคนเต็มบ้านเนี่ย
ไม่ก่อนวะ
ไอเต่าอ่ะมันจะขึ้นบ้านใหม่ แล้วมันหาโคโยตี้แล้วเขาไม่ให้จัดงาน
เต่าไพศาลนะ
เออ
มันไม่เห็นแบบ
แล้วเองน่ะลงจากรถพอดีมาโรงพยาบาลมันก็เลยหิ้วเขาแล้วมันถ่ายรูปมันยังลืมในไอเต่านะเฮ้
มาพี่น้อง
มันก็เลยล่มเลิกไปเลย
แล้วแต่มันก็จะจัดอยู่ใช่ไหม
อืม
ลูกนี้กินเบียร์ก็ดีแหละยาแหละเหมาะหลอกให้กินให้เรา
เขาก็เห็นมาโพสบอกว่าอู้สั่งสบายเกรงใจอู้ไงเขาก็ยิ่งจะเป็นคนเกรงใจ
เขาน่ะกินอะไรก็ได้แต่พ่นมันเข้าใจว่าเขากินสบายไง
นี่เนาะ
แล้วก็ขอตะลั่นขอตะลั่นกินอะไรก็สปายสปายนะ
ค่ะ
เออตอนแรกว่าจะบอกโค้ดว่าเอาเอาเบียร์มาลังนึงเออก็ได้ตอนแรกอะไอ้โค้ดบอกว่าเออเดี๋ยวกูอยู่บายนุชนุชให้กินฟรีว่ะ
มันได้เสียทนจ่ายแม่งไม่นุด
จ่ายมันหาว่าคือราคามันได้
เนี่ยจ่ายจักบาท
รุดช้อนอีกอันหนึ่งใครโยกช้อนเข้าไปไม่รู้
อันนี้บ้าง
เอาไปนั่นแหละ
ไม่อันนี้มันอันนี้
มันกัดนึกกันไหมมัน
รุดเลยไม่เป็นตา
ไม่เท่าไหร่แล้ว มันไปต่อกันก็บายสมชัยดิ
อืม
เนี่ยเนาะดีนะไม่มีโรค
แม่ลูกอ่อน
แม่กูว่าบ่นวันที่มาวันนั่นแหละ มันมีแต่คนมาเมาอ่ะวะ
ใคร
บอยโคไม่เมาดอกแม่ว่ะเออไอโคน่ะกูไว้ใจมันอยู่เมาขับรถกัน
ไปไหนวันที่มาวันนั้น
เออ
ไอ้โทนนี้เขาไม่ไว้ใจเลยแหละ
แม่กูไม่ค่อยชอบมัน
ทำไมล่ะ เลิกกิ๊ก
เออแม่กูบอกว่าเพื่อนกันนะเขาไม่พูดกันแบบนี้ดอก
มันพูดมันพูดแบบไหน พูดกุ้มกลิ่ม
เออก็ต้องก็ติ้งใส่อย่างเงี้ยเฮ้ยเหมือนพูดได้ทุกคนแหละแต่แม่คนถามแบบมันไม่ค่อยชอบไงเข้าใจไหม
อร่อยครับฟังไว้นะครับนินทาใครครับ
หมายต้องไปอ่ะนะ
เออ
ฟังในวิดีโอเลยครับ
เนี่ยคนเฒ่า
ก็เดินมันก็ไม่เล่าเองมันได้ทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ได้แพ้เล่าให้ฟังกันเลย
ยังไงฝากกดติดตามช่องสุพจน์ ชาแนลอินโปแลนด์ด้วยนะครับพี่น้องวันนี้ลาไปกันแล้วครับสวัสดีครับ
ไม่ค่อยชอบ
Like, subscribe, and share di YouTube channel Pod in Poland. Ya.